การกระจัดความเร็วและความเร่งของการสั่นอย่างง่าย เรามาดูสมการการสั่นอย่างง่ายนะครับ y เท่ากับ a sin omega t y ก็คือตำแหน่งคลื่นนะครับ คราวนี้ครับจากความรู้เดิมนะ เรามาทบตรงนี้นิดหนึ่งนะครับว่า การกระจัดนะครับ ส่วนด้วยเวลานะก็คือความเร็วนั่นเอง แต่ว่าที่เราคุ้นเคยนะครับก็คือ s ส่วนด้วย t นะ v เท่ากับ s ส่วนด้วย t ลักษณะนี้นะฮะ อันนี้คือในกลศาสตร์นะครับ แต่คราวนี้ในเรื่องของคลื่นนะครับ เราชอบพูดว่าเป็น y นะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้น dy by dt นะครับ หมายถึงว่า diff y เทียบกับเวลานะครับ ตัวนี้จะไม่อธิบายนะครับว่าการ diff มันคืออะไรทำยังไงนะครับ อันนี้จะดูที่ผลลัพธ์ไปเลยนะครับ ซึ่งถ้าผมว่าใครติดตามมานะครับ จากวิดีโอเรื่องของการสั่นของลูกตุ้มนาฬิกานะครับ ตัวนี้เป็นคำอธิบาย แล้วยังจะส่งลิงก์ไปที่เรื่องของแคลคูลัสอีกนะครับ เราก็ตามไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะฮะ ต่อมาครับ จะเท่ากับนะครับ a คือค่าคงที่คือ amplitude นะครับ เอาออกมาข้างนอกนะครับ d sin omega t by dt ครับ จะเท่ากับ a ก็เหมือนเดิมนะครับ sin omega t นะครับ diff sin ได้ cos ครับ t แล้วก็ยังต้องมา diff ไส้ครับ ก็คือ diff ในวงเล็บนะครับ ก็คือ d omega t by dt โอเมก้าก็คือค่าคงที่เหมือนกันนะครับ ก็ออกมาข้างนอกนะฮะ เดี๋ยวจะลบออกเลยนะ โอเมก้าออกข้างนอกนะครับ อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น dt by dt นะครับ ตัวนี้ก็กลายเป็นหนึ่งนะครับ มันไม่ได้ตัดกันนะครับ เป็นการกระทำในแคลคูลัสนะครับ คือการ diff กันนะครับ ก็จะได้ว่า a cos omega t นะครับ คูณกับโอเมก้าหรือจะเขียนอีกอย่างนะครับว่า dy by dt นะครับ ก็คือความเร็วนั่นเองนะฮะ เพราะนั้นความเร็วจึงเท่ากับ a omega cos omega t นะฮะ แบบนี้นะฮะ ต่อมาครับ diff อีกทีหนึ่งครับ dv by dt นะครับ จะได้ a ครับ คือความเร่งนะครับ เพราะฉะนั้น a omega นี่เป็นค่าคงที่เอาออกมาข้างนอกนะครับ d cos omega t นะครับ by dt ต่อมาครับ diff cos นะครับ ได้ลบ sin นะครับ จึงจะได้ว่าลบ a omega sin โอเมก้า t นะครับ คูณกับ d โอเมก้า t นะ by dt เหมือนกับบรรทัดข้างบนนะครับ คำตอบนะครับจะได้ว่าเป็น ลบ a โอเมก้าก็ diff นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับด้านหลังนะครับก็กลายเป็นโอเมก้ากำลังสองครับ sin โอเมก้า t คราวนี้นะครับ เราเห็นความสัมพันธ์อะไรบางอย่างไหมครับเดี๋ยวครูจะแรงเงาให้ดูนะฮะ แบบนี้นะครับ a sin โอเมก้า t ครับ กับตัวนี้ครับ a sin โอเมก้า t มันก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนอีกแบบหนึ่งได้นะครับว่า ความเร่งนะครับจะเท่ากับลบ โอเมก้ากำลังสอง a sin โอเมก้า t ครับ หรือจะเท่ากับลบโอเมก้ากำลังสอง y นั่นเองนะฮะ โอเคนะครับอันนี้คือที่มาที่ไปนะครับ ผลเฉลยเราก็จะมีอยู่สองที่นะครับ ได้แก่ตัวนี้ครับ กับตัวนี้ ทวนนะครับ ตำแหน่งของคลื่นนะครับมีสมการว่า y เท่ากับ a sin โอเมก้า t ส่วนความเร็วครับ ก็คือ a โอเมก้า cos โอเมก้า t ส่วนความเร่งครับเท่ากับลบโอเมก้าสอง a sin โอเมก้า t หรือจะเรียกว่าเป็นเท่ากับลบโอเมก้าสอง y อย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเคตัวนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับถ้าใครที่งงนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับต้องไปดูนะฮะลิงก์ด้านล่างนะครับ อธิบายต่อเนื่องกันไปนะครับโอเคครับขอบคุณที่ติดตามครับ